มื้อ
ยังหัวอยู่
อัน <coughs> บาทเลยหลายกองบุญเนาะ
สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
ไปดิพี่น้อง
เบิ่งซาไลครับเพิ่น ป้าเพิ่นตื่นจักโมง
กินอะไรได้ตื่นมา
หึ
อืมมันนี่ป้าตื่นก่อน
ไผตื่นก่อนไผอันนั้นป้ากับน้องไผนะ
ป้าตื่นก่อน
เพราะว่าป้านอนก่อนนะแม
นอน
อืม กำลังเตรียมผ้าเข้าให้เฒ่าแม่บ่ได้นะ
อืม
เตรียมผ้าเข้าผ้าเวนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ยังคือว่าผ้าเวนเนาะโอ้ผ้าเข้าซื่อๆก็พอ
เราเวทเองให้
ค่ะ
เวนให้อีก
อ่า เนาะแม่นบอกปะ
เอายาคู่เพิ่นกระเว้นให้กินเลย
อ่า
อืม
บ่เวทให้กินบ่ได้กิน
<coughs> เมื่อฮะมีพี่ช้างในให้เพิ่นนะ
ยังพันขบเฮ้ย ยังขาแกงเฮ็ด
เรือแกงเห็ด
มังหุงสุกหมากแอปเปิ้ลบ่นะแล้วก็หมากองุ่น
อืม องุ่น ขนมนม
แกงเครื่องในบ่นี่นะ
ดีโดแมน
ตรงไหนไก่
เอ่อเครื่องในไก่ปิ้งปลาอีกตัวหนึ่ง
ใครสิไปกินตัวเก่าคูมึง
โยนกินอะไรเนาะ
<coughs> แล้วว่าปิ้งปลาตัวเก่านะคือว่าตัวซ้ำเก่า
ทำเก้า
เฮานี่เป็นคน
บ่
เมีย
เป็นไดได้บ่อันเมื่อคืนนี่นะ ฮะ อ่า มีแต่ คนเจ้าของเอาเงินเจ้าของ
เอาบ่ได้เพราะ
เอ้ย
เสีย ถามเราเบิดเราเบิดเท่าไหร่
ภาษากับหลานติอยากกับน้อง
เราเบิดเท่าไหร่
ไผ
อันนี้
ไปนะเบิดร้อยไป
เป็นลอยไป
เบิดร้อยสี่สิบ
ทีแรกเบิดสี่สิบบ่นอนบ่รับ
เออไว้นำ
นอนบ่รับมันจะไปต่อทุน
เงินร้อยสี่สิบบาทนั่นเล่นอยู่เบิดคืน โอ้คักเลยเนาะ
ไปห้าละ ห้าละเขาแป๊บเดียวเบิดสอง
สองยังสองร้อย
สองร้อย
เออ แน่นอนเลย
จะลุกมาจากโมงอะไร
สี่โมงสี่สิบ
จะสิหาโมงอะไรติ
นอนเต็มที่
เอาเต็มที่ก็เต็มที่โพ
บ่มีแต่ข้าวเย็นบ่น่ะหรือว่าสิอุ่น
เขาเย็นเขาเย็นสิอุ่น
เออ
หนึ่งข้าวใส่บาตรก่อน
อืมอืม
ให้หนึ่งข้าวใส่บาตรให้มันแล้วก่อน
อืม
ให้หนึ่งข้าวกิน
หนึ่งค่ะ หนึ่งค่ะสบายให้มาได้ช่องที่ใหญ่
เขาเป็นไงบ่
อืม
โอ้ยพ่อเลยค่ะจะเอาสูตรหนึ่งข้าวเย็นเนี่ย หัวมีกันเลือเฟื่อเลย
ทางนั้นก็กำลัง เฮ็ดนะเตรียมเฮ็ดหยัง
แล้วก็ หนึ่งสติ๊กหน่อยไว้ไว้เชิมได้บาทนี่
ลาบเป็ดลาบไก่บางห้องก็เลย หมกปลาอีกบ่ เออเก็บไว้ให้เพิ่นอีกบ่อันนั้นก็ดี ตอนนั้น
อืม
ตอนเที่ยงบ่
เปลี่ยนกัน
ตอนเที่ยงตอนแลง
เปลี่ยนกัน
ตอนแลง
ต้องหาข้าวให้กินมื้อละสามเวลาให้คือกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะคือกันกับตอน
ก็
คือกับคนนี่เลย
เพิ่นอยู่
ก็คือคนเฮาบ่ทันได้ตายนี่แหละ
กันกับตอนเพิ่นอยู่
กินสามเนาะ
มีเช้ามีเที่ยงมีแลง
ไปกินมื้อละสามเวลาคือเก่า
เวลาอันนั้น
มันเป็นนั่น
เวลานั้นก็ยังส่งเขาสามมื้อ
อืม
จบ
มันเป็นเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าเป็น เป็นฮีตเป็นคองอะไรเนาะเพิ่นพาเฮ็ดอืม
เป็นประเพณีเฮา
ต่อ
ประเพณี
แม่นบอกว่า
เป็นความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อความเชื่อส่วนบุคคลเด้อเนาะ ปู่ย่าตายายพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมา
ขอขอขอกินก่อนแม่เฒ่าก่อนฟัง
เนาะ ส่วนว่า
กินก่อนผม
ถ้าทำไปแล้วมันก็
เออ
อันนี้ก็ สิได้กินบ่ได้กินก็บ่ฮู้เนาะเพราะเราก็ทำไปตามมันมีของประเพณีและเป็นความเชื่อเพิ่นพาเฮ็ด
เปิดพา
เนาะ
ก็ได้กินหั่นแหละเฮ้ย
เออ หลายคู่หลายคนเพิ่น มันหากมีได้
เห็นไผก็ว่าได้กินเนาะ
อืม
มันก็ได้กินคือตามเฮา ถือมาเนาะศาสนาเฮาถือมาก็ได้กิน
อืม
ศาสนาสิเฮ็ดบุญเฮ็ดไปเพื่อหยังซะเฮ็ดบุญให้เพิ่น คนเจ็บ
กินก็กินกินกินอายเฮ้ยอันนี้นะ
อืม อืม
บ่ได้กินแบบ
ถึก
บ่ได้กินเป็นต้นเป็นโตกินกินกิน
คือคน
และ
อาย
คันน่ะก็สิว่าได้กินนี่เพราะว่าของพวกนี้นะมันสิจางพี่น้องมันสิจืดสิจางไปเลย เนาะ
อืม
มันสิแบบ สิบ่มีรสชาตินะนะถ้าเราไปกินนะนะ ถ้าไปกิน หลังหลังเพิ่นเนาะ หลังที่ว่าเรา ไปส่งหรือว่าไปประเคนให้หั่นล่ะ
เฮานี่เป็นคนกินเฮาส่งได้
ไปเวนให้แหมบ่แม่นประเคนไปเวน
เอ็น นี่รอน
ฮะ
เป็นคนกินนะ
เป็นเป็นได้รสชาติมัน จืดจางแม่นบ่
คอยก็ยังมาจืดจืดบอกว่าจืดเราอ่ะ
บ่
บางไม้น่ะบ่จืดเลย
เออ
เขาบอกว่ากินแค่จืดมันเนาะ รสชาติมันจืด
มักไหม้น่ะบ่จืด
บางไม้น่ะบ่จืด
เจ้าคือว่าเราอย่างอื่นนั้น
หางแนวกินน่ะบ่ได้กินหาหาบางไม้น่ะกิน
อืม อันนี้ก็ที่เอาไปตั้งไว้ใน หัวหีบหัวโลงเพิ่นนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย ก็บ่น่าเชื่อเนาะบ่น่าเชื่อหั้นล่ะ เมื่อวานนี่ก็ <coughs> เมื่อ หากเมื่อส่งแม่เฒ่ากับหลานสาวเพิ่นไปนอนเรือนให้ ให้คนละคนเพิ่นว่า ถามหาว่าเออน้องลัดดาวันบ่ได้มาบ่จั่งซั้นจั่งซี้
มีผู้นอนน้ำไม่ใหญ่
บ่มีผู้นอนเป็นหมู่แม่ใหญ่เพิ่น
ไม่ใหญ่ก็ยาก เราอยู่ผู้เดียว
อืม
เพื่อนก็เพื่อนคนเดียวโดดๆบางคนก็จะว่าพอเราจะไปคุยยังอยู่ไกล
แต่ว่า เรา
ไกลขึ้นไปเนาะ
แต่เราก็คิดว่าบัดมื้อน่ะเราสิ ขึ้นมาเอาลูกสาวนะให้มาบวชหน้าไฟนำแม่ใหญ่เฮ้ยนำแม่ย่าบ่แม่นแม่ใหญ่ มาบวชขาวหั้นแหล้ว มื้อสิ เอาเพิ่นลงป่าหั้นล่ะ เนาะว่าสิมาเอาลูกสาว ป้าตัวลืมมันทักบอกในครูเลยได้นี่ ลืมเลย
มันหมอยังบอกนี่
มิน
ลอย
ตื่นแต่เช้าอะไรนะ
ไม่ใหญ่
มินจะให้อลาดมาอยู่มิน ฮะ อยากให้มาหักไปลุบๆ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่ สี่ตื่น
เออ โอเคไปเบิ่งทางครัวก่อนเขาเฮ็ดหยังกันทางนั้นอึกกระทึกนิดหน่อย หยังเอียง อย่างน้อย มันคือว่าไปน้ำพอมาเลยเด้อนี่บ่ติดกันเลยติ ฮะ
ตาม มาตาม หีดเบิดคืนจะไม่ได้นอนแต่มึงน่ะ วะ
สบายดีเนาะ ว่าเป็ดก็ไก่เนาะเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอาไว้ดีๆเด้อ
ยินเสียงไก่จอกๆมื้อเช้านี่
เก็บรถแล้วเจ้าเนาะ
หมดแล้วคั่วใส่ถุงไว้ล้างใส่ถุงไว้
แล้วไปล่าง
ไก่คืออ้วนคักแท้เนาะ
ไปล่างรถ
แม่นสมบูรณ์สมบูรณ์อ้วนขนาดป้าเพิ่นให้กินหัวอาหารนำเด้
เออโตงลึงๆอยู่ ไก่ในเฮือนนี่อันนี้น่ะ
โดย
แม่น
โอ้มันคืออ้วนคักแท้ว่า
เอาไปนี่เธอสิเห็นยังไก่นะ
เออเบิ่งคือว่า
อุดมสมบูรณ์
แต่ตาสิมีตัวจ่อยๆไก่มันหลายเด้ ตอนมาเห็นนี่เพราะว่าอ้วนลึงๆอยู่
อ้าวน้องมดคือบ่เอาออกเลย
ย่างแล้วแล้วก็กินนู่นเยี่ยง
ย่างเล็กตัว แม่น
โอ้ยนี่เนี่ยนะสมาก็เห็นขาเป็นมาซะ
มีได้นอนอยู่บ่มี
โอ้ย ไป ไปแม่
เฮ้ยนอนตีสองในไสอ่ะ
ไป
คือว่าจดสิแจ้งยังเห็นนั่น
พี่น้องเอ้ยบอกคืออ้ายเฮาดอกไปนอนโลดอ้ายสิเผา
อืม จักเผลอหลับไปตอนใด
โอ้วะอ้ายเฮานี่
มันก็ไข่แล้วแนวนี้เนาะ
เออ
เออบอกหมู่
อันนี้คือยามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเช้าวัน เป็นวันที่สามเป็นมื้อที่สามเลยเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อที่สามเลยของงานศพ เฒ่าแม่หรือว่าแม่นวล รวมมาอยู่ได้ก็ห้าสิบแปดปีย่างห้าสิบเก้าพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเตรียมบ่อน ครูบาอาจารย์เพิ่นสิมา ฉันข้าวเช้าเนาะแล้วก็สิมาใส่บาตรให้เพิ่นยามมื้อเช้านี่แหละนี่ มีครูบาอาจารย์เจ็ดองค์เนาะเตรียมไว้ให้เจ็ด เจ็ดชุด มาพนัง อืมหูเพิ่นตอนนี้นะ เพิ่นอ้วนพี่น้องเอ้ยหูตอนนี้หน้าเต็มจุลูอยู่ ปิ้งปลาเตรียมสิใส่บาตรเนาะนี่ อิหยังดำ หือ ใส่ น้องแคนสบออันนี้นะ เออสบายดีป่าลุง ตื่นแต่เช้าเนาะอิหยังอะนะ ของเล่น อ๋อ เป็นกำลังจัดโต๊ะบ่อนสิใส่บาตรนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าไง โอเคพี่น้องเอ้ย จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอมกขอบใจทุกๆกำลังแรงใจเด้อที่คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้อง เนาะ